แฟน Showcial คุณผู้ชมครับวันนี้แฟน Showcial ขอพาคุณผู้ชมไปเก็บตกงานแห่เทียนเวียนความดี ซึ่งงานนี้ได้รวมศิลปินมาร่วมทำบุญกันแบบยกค่าย เริ่มด้วยขบวนแห่ที่นำโดยศิลปินสาวจากแกรมมี่โกลด์ที่ทั้งฟ้อนทั้งรำทั้งแจกรอยยิ้ม ซึ่งไม่ว่าใครๆเห็นเป็นต้องอยากมาแจมบุญด้วยอย่างแน่นอน ส่วนหนุ่มๆก็ไม่น้อยหน้านำทีมโดยนายสนที่มาพร้อมรถประจำตำแหน่งสุดแรง ซึ่งก็สามารถเรียกเงินทำบุญได้ไม่แพ้สาวๆเลยทีเดียว และนอกจากกิจกรรมแห่เทียนแล้วก็ยังมีกิจกรรมปลูกป่าเอ้ย ปล่อยปลาซึ่งถือเป็นการปิดงานวันนี้โดยสมบูรณ์ แต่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 ถึงงานจะจบแล้ว แต่ดูเหมือนว่ายังมีคนไม่ยอมจบง่ายๆ ยังดูติดพันยังคงดูมันกว่าใครเพื่อน เออ แบบนี้สินะครับที่เขาเรียกว่างานจบอารมณ์ไม่จบจริงไหมล่ะครับ พี่นายสน